สวัสดีแฟนคลับแฟนช่องครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ ครับสวัสดีงามๆครับพี่น้อง เอฟ ซี วันนี้ ย้ำโค้งสุดท้ายตัวเลขแนวทางชุดบนพี่น้อง เอฟซี
ชุดบนรัฐบาลค่ะ
อืมไว้รัฐบาลเด้อ
บนรัฐบาลไทยค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าแอดปล่อย ลาวไปพร้อมเนาะก็ย้ำได้จากหน่อยค่ะ
อืม
ว่าลงไปเพิ่นก็ถามว่าตำลาวหรือตำไทย
อืม
แอดจะบอกว่าอันนี้คือตำไทยค่ะท่านผู้ชมนี่ตำไทย ย้ำบนโค้งสุดท้ายค่ะ อ่างวดที่ผ่านมาเป็นแม่ใหญ่สุยค่ะเก้าสาม
อืม
<laughs> เป็นแม่ใหญ่สุยบนกันล่างค่ะท่านผู้ชมบนกันล่างชุดบนกันล่าง
อืม
เอากระกันไว้ค่ะสำหรับท่านใดที่เขากับ แต่ละคนก็ใส่วิจารณญาณของแต่ละคนเนาะ
อืม
บางคนก็ย่าน ย่านนอกก็เอาไปทั้งบนทั้งล่างแบบนี้ก็ได้ค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าชื่นชอบก็จังค่อยหยิบจับออกค่ะท่านผู้ชมถ้าบ่ชอบก็มองเป็นแนวทางน้ำแอดได้ค่ะท่านผู้ชม สำหรับ
ผมก็ความบันเทิง
เมน งวดที่ผ่านมาเป็นแม่ใหญ่สุยที่เก้าสาม
รูปแบบ
ออกเก้าสี่เนาะ
อืม
แต่ว่าหลักร้อยผ่านค่ะท่านผู้ชมหลักร้อยแอดปล่อยไปที่ ศูนย์เก้าหก
อืม
กลับมาเข้าที่หกศูนย์หกเนาะ
อืม
หกศูนย์หกเข้าหลักร้อยผ่านค่ะท่านผู้ชมหลักร้อยผ่านแต่ว่าบนชุดนี้แอดก็บอกแต่ต้นต้นงวดนะคะว่า แอดใส่สูตรใหม่
อืม
สูตรนั้นวางไว้ก่อนค่ะท่านผู้ชมสูตรนั้นวางไว้ก่อน วางกล่องกันนั่นแหละค่ะมันหลายเลย
สูตรใหม่จะใช้อะไรกว่าเดิมไหม
สูตรใหม่ <laughs> สูตรใหม่แอดกับปล่อยไปตองงวดเขามีตัวเอ่อ สิมีตัวใด ตัดออกหรือเอาเข้าบ่ บ่มีตัวเข้าค่ะมีผมมีแต่ตัวเน้นค่ะท่านผู้ชม
อืม
ไม่มีตัวเข้ามีแต่ตัวเน้นทำไปตามสูตรค่ะท่านผู้ชมทำไปตามสูตรอ่างวดที่ผ่านมากับงวดนี้สูตร อ่าชุดนี้งวดที่ผ่านมากับมาที่หกศูนย์แล้วก็หกห้าสองตัว งวดนี้ ท่านผู้ชม อันนี้คืองวดนี้นะคะ
อืม
อ่าที่ยังบ่เน้นก็คือได้หกศูนย์หกเก้า แปดศูนย์แปดเก้า อ่ากลับหัวมาไว้ที่กันมาที่เก้าศูนย์ แปดหกแล้วก็เก้าเก้าค่ะท่านผู้ชม
ชุดบน
อันนี้ชุดบนคือยังฮาลาเน้นก็คือเขาปล่อยไปตองงวดคือชุดนี้ค่ะท่านผู้ชม
อืม
ชุดนี้ค่ะนะชุดเดียวกันค่ะ ชุดเดียวกันคือตัวนี้แอดให้เบิ่งคือว่ามันมีสูตรพร้อมสูตรที่หนึ่งสูตรที่สองเอาจับมาชนกันสูตรที่หนึ่งมาได้ที่หกกับแปดสูตรที่สองได้ศูนย์กับเก้าค่ะท่านผู้ชมเอามาจับใส่กันเนาะค่ะเนาะ
อืม
จับใส่กันเอาค่ะมาเบิ่งว่าตัวใดอ่ามันจะได้แต้มตัวใดมันจะได้ เน้นค่ะท่านผู้ชม ส่วนหลักร้อย หลักร้อยแอดก็จะปล่อยพร้อมเรียบร้อยเลยค่ะท่านผู้ชม สามตัวโต๊ดกับปล่อยพร้อมเรียบร้อยสำหรับ โค้งนี้ค่ะ
อืม
สำหรับโค้งนี้
ก่อนก่อนจะชมคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงานน้ำในพี่น้อง
ผู้ชมอยาก
เอฟ ซี เนาะ
ค่ะค่ะ
รูปแบบแนวทางเลขสูตรมันจะเอียงครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน เพราะว่าสิออกมาลักษณะใดก็เป็นเลขสูตรครับพี่น้อง
ค่ะไปตามสูตรค่ะ
ฝากไปเป็นแนวทางหาโชคหาหมานจังเด้พี่น้อง เอฟ ซี เนาะ
ค่ะ
ผู้มักก็จังเอาน้ำผู้บ่มักก็บังเพื่อความบันเทิงไปสั่นตัว รูปแบบแนวทางแต่ละสำนัก ก็ย่อมือใกล้มือใกล้เว้นเข้ามาแล้วควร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 เข้ามาแล้ว
แมนเมื่อนี้กับวันที่เท่าไหร่อ่ะ
วันนี้ก็สิบสี่สิบห้าเหลือเวลาอีกสองวัน
สิบสี่วันที่สิบสี่สิบห้าสิบหกเนาะ
เมียน
อ่าสิบหกเขาก็จะต้องมายุ่งกับอ่ารัฐบาลลาวนำ มันก็เลยจะมาจะย่ำจะของรัฐบาลออกไปก่อนเลยค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าเขาก็ต้องรอฝันเพราะว่าเขาเป็นสูตรค่ะ
อืม
ถ้าฝันดีโค้งสุดท้ายยังไงแอดก็จะมาลงให้เบิ่งคือเก่าล่ะค่ะท่านผู้ชม
ฝากไว้เป็นแนวทางครับพี่น้องเอฟซี
ค่ะฝากไว้เป็นแนวทาง
อ่ะ ให้โชคหาหมาน
สำหรับชุดบนค่ะชุดบนบนสูตรใหม่ค่ะ กลับด้วยค่ะท่านผู้ชมกลับด้วยบนกันล่างเดี๋ยวไปเขียนไว้จากไหนกันเนาะ <laughs> ขอเขียนไปนิดนึง <laughs> กันล่าง เพื่อ ท่านใดที่อยาก หมุนๆค่ะท่านผู้ชม สูตรบนค่ะสูตรบนกันล่างอันนี้ก็กลับด้วยค่ะท่านผู้ชม
อืม
มาที่หกศูนย์ หกเก้า แปดศูนย์แปดเก้า อ่าเขากกันที่กลับหัวคือแอดบอกว่าสูตรนี่อ่าระวังที่หกกับเก้า มันจะมาคู่กันเลยค่ะท่านผู้ชมสำหรับสูตรอ่าสูตรนี้ค่ะ
อืม
เขากันเขากันไปที่อ่าเก้าศูนย์เนาะหกศูนย์ก็เป็นเก้าศูนย์เก้าแปดแล้วก็เก้าเก้าค่ะท่านผู้ชม
อืม
วันนี้แอดมั่นใจที่เก้าค่ะ
ระวังกลับหัวน้ำแน่พี่น้อง
มั่นใจที่เก้า
เอฟซีเก้ากับหก
แม่นค่ะแม่น
กลับหัวไว้น้ำแน่สินะ
แม่น ถ้าเขามั่นใจเอ่อเก้าค่ะแบบนี้มันจะตีลังกาปะจำเลยค่ะท่านผู้ชมปะจำเลย
อืม
อ่าสำหรับ หลักร้อยค่ะ สำหรับหลักร้อย
อืม
หลักร้อยเสร็จแล้วสมุด งวดวันที่ สิบหก ทับเก้าทับหกเจ็ด ร้อยบน อ่าร้อยบนร้อยบน เสร็จแล้ว ตรงนี้
ฝากเป็นแนวทางครับพี่น้อง
เบิ่งเป็นเพื่อความบันเทิงก็ได้ค่ะท่านผู้ชม ถืออกถือแก่จังค่อยหยิบจับ บ่ถืออกถือแก่จังไหนก็มองเป็นแค่แนวทางแล้วก็ กดไลค์กดรูปหัวใจให้แอดน้ำเนี่ยค่ะท่านผู้ชม ได้ยินเพิ่นว่าอยากได้หัวใจ
ผู้ใดมักเก้ากับกลับเป็นหกแบบนั้นแน่พี่น้อง
ค่ะ
เอฟ ซี เนาะ
แม่น
รถแบบแนวทางกะ มันมาส่วนมากมันจะมาลักษณะนี้นี่พี่น้อง แล้วที่ให้เก้ามันกลับหัวแล้วปังล่องเลย
ประจำเลยอันนี้ประจำอีหลี ถามว่ามาเก้าคักๆมันสิหนีไปเป็นหกค่ะท่านผู้ชม
อันนี้หลักร้อยพี่น้อง
อันนี้หลักร้อยค่ะ ร้อยบนค่ะ ร้อยบนงวดวันที่สิบหกกันยาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สองสามห้าค่ะ
อืม
งวดที่ผ่านมากับศูนย์เก้าหกค่ะเข้าที่หกค่ะ
อืม
วันนี้สองสามห้าท่านท่านใดที่มักตัวไหน แต่ว่าแอดเด่นไปที่ห้าค่ะท่านผู้ชม
อืม
จะเข้าหรือไม่เข้าไปตามสูตรนะคะมันชนกันสองสูตร ร้อย ชนที่ห้าค่ะ
อืม
ร้อยชนที่ห้ามันชนกันแล้วเขาไปจับมาเป็นคู่โตดกับอ่า นี่ค่ะท่านผู้ชม
อืม
อันนี้หลักร้อยนะคะ
อืม
ถ้ามีความสามารถไปใส่ในตัวนี้ได้เลยค่ะ
อืม เอามาใส่เนี่ยเอามาใส่ห้าหกศูนย์นี่สิบ่
ความสามารถ แมน
ห้าหกเก้าสิบ่
แมนแมน
ห้าแปดศูนย์
แมน
ห้าแปดเก้าสิบ่พี่น้องเอฟซี
อ่าโอเคเลยโอเคเลยแบบนี้เลยค่ะท่านผู้ชม
จะว่าลางคนมักตัวอื่น
มักตัวอื่นมักสองมักสามค่ะหยิบได้คือเก่าค่ะ
มัก บ่ว่าสิเป็นมักสามหรือมักสองพี่น้อง เอฟ ซี ก็จับมาใส่
แมน แมน
ภายในชุดนี้ เด้
อ่าในชุดนี้เลยค่ะท่านผู้ชมหรือว่ามักหลักร้อยของท่านอื่น เอามาใส่ของแอดก็ได้ค่ะท่านผู้ชม
อืม
ใส่ของแอดก็ได้
แนวทางก็สิมีหกศูนย์หกเก้าแปดศูนย์แปดเก้า
ค่ะวงกลมไปที่หกเก้าแล้วก็ แปดเก้าค่ะท่านผู้ชมแล้วก็แปดหกค่ะ
หลักร้อยก็สิมีสองกับสามกับห้า
เพราะว่า แมนสองสามห้าเด่นไปที่ห้าค่ะ
อืม
เด่นไปที่ห้าส่วนคู่โต๊ดค่ะท่านผู้ชม
อืม
คู่โต๊ดสำหรับแอดจับไว้นะคะ คู่โต๊ด
นี่ ที่ยังจับไปแล้วพี่น้อง เอฟซี
ค่ะ
มาน้ำเพิ่นบ่นะ
งวดวันที่สิบหกกันยาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะสามตัวโต๊ดค่ะก็คือเก้าหกศูนย์ ห้าแปดเก้า ห้าหกเก้า ห้าเก้าเก้าค่ะ อย่างนี้กับมาเก้ากับหกคือเก้าค่ะท่านผู้ชม
อันนี้คือชุดสามตัว
แมนอันนี้ชุดคือชุดสามตัว
ชุดสามตัวโต๊ด
สามตัวโต๊ด ท่านใดชื่นชอบก็พอหยิบจับออกค่ะท่านผู้ชม
อืม
ห้าบาทสิบบาทกันท่านผู้ชม
ชุดสามตัวโต๊ดพี่น้อง เอฟ ซี นี่
ค่ะ
ห้าตรงจิตตรงใจ แฟนคลับแฟนช่อง
ค่ะ
รัฐบาลไทยงวดวันที่สิบหก กันยา
แมน
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ค่ะ
ครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ รูปแบบแนวทางกับย้ำ ชุดบน
ชุดบนค่ะ
ก่อนหวยออกสวัสดีพี่น้องเอฟซีนะ
แล้วก่อนหวยออกค่ะ เพราะว่ามื้ออื่นเขาสิต้องสรุปเนาะ
หาโชคหาหมาน
พรุ่งนี้จะได้สรุปค่ะ
ฝากไว้เป็นแนวทางครับพี่น้อง
ค่ะถืออกถือใจค่ะท่านผู้ชมเพื่อถืออกถือใจของท่านใดก็จะคอยหยิบจับเอาท่านใดว่าโอ๊ยบ่ชอบเว้ยจังซี่ก็บ่เป็นหยังค่ะท่านผู้ชมบ่เป็นหยังขอแต่ว่าเข้ามาเบิ่งให้แอดแล้วก็กดไลค์ให้แอดนำแน่
อืม อืม อืม
เพราะว่าแนวทางนี่เฮาบ่ได้บังคับทางผู้ใดค่ะท่านผู้ชมไม่ได้บังคับ คือแก่แค่คอยหยิบจับค่ะ
อ่ะเดี๋ยวแคปหน้าจอสามตัวดับสามตัวเต็งโต๊ะจะบาทนะ
ค่ะ ค่ะ สามตัว
นี่พี่น้อง แคปหน้าจอครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน สามตัวผู้ใดมาชุดสามตัวประหยัดงบประหยัดแล้วว่ะ
ค่ะ แม่นชุดประหยัดงบ
อ่ะหาโชคหาหมานครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ
ค่ะ
ผมก็จะอยากเสียลาไปก่อนพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านขอบคุณขอบคุณพี่น้อง
จ้า
เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชม ตั้งแต่ต้นจนจบครับพี่น้อง
ค่ะ
รอลุ้น งวดนี้ เฮาสิผ่านหรือบ่ผ่านพี่น้องเอฟซีทุกท่าน
ว่าจะเป็นแม่ใหญ่สุยหรือแม่ใหญ่ตรงเนาะ
หาโชคหาหมานสวัสดีมากๆครับพี่น้องครับ
ค่ะ